พี่เจพ่อซื้อของเล่นมาให้นี่ได้ดูสาวเปิดดูสินี่ว้าวและนี่ดาวพิฆาตสูรย้าว่าย้าย่้ยาขอบคุณครับสูตรเนี่ยพ่อซื้อของเล่นมาให้นี่มีทั้งท็อปอิดที่อยากได้แล้วก็บ้านเจ้าหญิงไงอ่้โอเค เคลวเล่นกันเถอะพ่อไปกระโดดแทมโพลีนกันไหมเดี๋ยวดำนะลูกแล้วไงแฉ่แฉ่อ้าวไปโอ้โหแดดร้อนนะเนี่ยแดดธรรมดาด็กผู้ชายเขาเล่นอย่างเงี้ยเออ VERY GOOD โอเคอ่ะสุไปเล่นแทมโพลินกันไหมลูกไม่อ่ะพ่อเดู๋ดดำอ่ะแล้วจะเล่นอะไรอ่ะเป่าเป่าลูกโป่งเป่าฟองเนี่ยนะได้มั้ยนี่เหรอ จะสนุกยังไงล่ะ,ะลแบบนี้เหรอใช่แล <Hello. S 3> ้เนี่ยใช่แรกสวยรักงามไปได้นนในค่ำคืนที่ฟ้า